ເນາະ ກ່ອນອື່ນກໍຂໍຂອບໃຈແຟນມວຍລາວຫຼາຍໆຄົນເນາະ ທີ່ສົ່ງກຳລັງໃຈມາໃຫ້ ແລ້ວກໍຄອມເມັນ ສະບາຍດີເນາະ ກ່ອນອື່ນກໍຂໍຂອບໃຈແຟນມວຍລາວຫຼາຍໆຄົນເນາະ ທີ່ສົ່ງກຳລັງໃຈມາໃຫ້ ແລ້ວກໍຄອມເມັນຫາສູ້ໆເດີ້ ອີ່ຫຍັງກໍຂໍຂອບໃຈຫຼາຍໆ. ສ່ວນເລື່ອງດຣາມາເລື່ອງໂບນັດນະ ທີ່ບໍ່ໄດ້ໂບນັດກໍບໍ່ເປັນຫຍັງເນາະ ບางທີຫຼາຍໆຄົນແນມເບິ່ງວ່າຈະເປັນລູກນັອກທີ່ສວຍງາມບໍ່ ເຮົາເບິ່ງກໍແບບວ່າງາມ ແຕ່ວ່າຍັງບໍ່ຖືກໃຈທາງວັນກໍມີ ຫຼືວ່າເປັນນຳນັອກແບບວ່າ ເປັນລູກທີ່ນັອກແບບລູກຕິດພັນບໍ່ ມີໝັດລະເຕະພ້ອມບໍ່ ອັນນີ້ເຮົາກໍຍັງບໍ່ຮູ້ປານໃດເນາະ. ແຕ່ວ່າບໍ່ໃຫ້ດຣາມາເລື່ອງໂບນັດ ບໍ່ໄດ້ບໍ່ເປັນຫຍັງ ມີແຕ່ວ່າຊຸດໜ້າຊິພະຍາຍາມເຮັດໃຫ້ດີກວ່າເກົ່າ ຊິເຮັດຊ້ອມໃຫ້ໜັກ ແລ້ວກໍຊິພະຍາຍາມຊົກໃຫ້ບໍ່ຖອຍຫຼາຍບໍ ຫຼືວ່າແນວໃດເນາະ. ເອົາ ຂໍຂອບໃຈຫຼາຍໆ.
ນ້ອงโอ หรือว่าสุกัน ไตรปัญญาวงศ์นะ เจ้าของเหรียญคำ 3 เหรียญในซีเกมเนาะ ที่ว่ามอบให้กับพ่อแม่ประชาชนชาวลาวที่ผ่านมานะ ก็ได้ขึ้นชกในวันลุมพินีเป็นไฟต์ทำอิดในวันดังกล่าวเช่นเดียวกันนะ แอดก็มั่นใจว่าชนะอยู่แล้วเนาะ ด้วยประสบการณ์ทางมวยดีกว่านะ เพราะว่าทางด้าน "ขุนเดช" คู่แข่งเป็นมวยลาวลุงนะ ก็เป็นไปตามคาดนะ ยกทำอิดแม่นทางด้านน้องโอเนาะ เบิ่งมวยกันก่อนนะ ตีแล้วก็ถอย สวนกลับมาหมัดเข้าหน้าทางด้าน "ขุนเดช" แล้วก็ศอกเข้าหน้าแบบถากๆ เกือบบ่รอดตั้งแต่ยกทำอิดนะ แต่ว่าก็ยังตีไปได้จนถึงยกที่ 2 นะ ต้นยกนะ ต้นยกเป็นทางด้านน้องโอเนาะ ปิดบัญชีได้อย่างไววานะ หมัดขวาตรงเข้าหน้าทางด้าน "ขุนเดช" มีอาการเนาะ น้องโอเตะสวนไปบาดหนึ่งนะ เฮ็ดให้ล้มเนาะ ก่อนที่ว่าจะลุกมาโซเซนะ ก่อนที่กรรมการจะชูมือให้ทางด้านน้องโอเอาชนะน็อกไปนะ แต่ว่าพลิกตอนสุดท้ายนะ ก็คือกรรมการบ่ประกาศให้โบนัส บ่ได้โบนัสเลยนะ โบนัสบ่แตกนะ ก็บ่มีการเปิดเผยว่าย้อนสาเหตุใดเนาะ โบนัสจึงบ่แตกนะ ยังบ่มีการเปิดเผยทางการเทื่อนะ แต่ว่าแอดก็ได้ไปอ่านหลายๆคอมเมนต์นะ คอมเมนต์ถล่มกันเลยเนาะ ถล่มทลายกันในคอมเมนต์ มีการถาม มีการแบบดราม่ากันเลย เป็นหยังคือบ่ได้โบนัสประมาณนี้นะ แต่แอดก็ได้ไปอ่านมาหลายๆคอมเมนต์กันเลย แอดก็ได้เห็นห้าหกคอมเมนต์ที่ว่าสะดุดตาเนาะ อาจจะเป็นไปได้ แล้วก็มีความอาจเป็นไปได้สูงที่ว่าทางฝ่ายจัดการแข่งขันบ่ได้ให้โบนัสนะ ถ้าเบิ่งเพิ่นประกาศทางการอีกทีหนึ่ง แอดจะมีการนำมาให้เบิ่งตื่มเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งห้าหกคอมเมนต์กันก่อนเนาะ ที่ว่ามีโอกาสเป็นไปได้นะ ไปเริ่มต้นที่คอมเมนต์ทำอิดกันก่อนเนาะ เพิ่นบอกมาว่าคู่นี้ถ้าว่ากันตามความเป็นจริง สมควรที่ว่าจะได้ฮับโบนัสนะ เพราะว่าชกแล้วแลกหมัดกันตั้งแต่ยกทำอิดเนาะ น้องโอก็บ่ได้ถอยหลัง